สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหมวยพรปวีณ์เศรษฐกุลชัยค่ะ วันนี้ค่ะหมวยจะมาคุยเรื่องของความสวยความงามในการให้เราแต่งแต้มสีสันด้วยชุด แอสนี่ คัลเลอร์คอสเมติก นั่นเองนะ ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นการเติมสีสันนะคะ พร้อมกับการบำรุงให้คุณภายในครั้งเดียวเลยนั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า แอสนี่กลุ่มของสีสันของก็คือ แอสนี่คัลเลอร์คอสเมติก ตัวเนี้ยไม่ใช่เพียงแค่สีสันสวยงามนะคะ แต่ว่ามีส่วนประกอบสำคัญที่ได้จากธรรมชาตินะคะ รวมรวมตัวกันนะ เพื่อรังสรรค์ให้ผิวของคุณเนี่ยบำรุงผิวไปในตัวด้วยพร้อมกับสีสันที่สวยงามด้วยเช่นเดียวกันนั่นค่ะ ก็คือจะมีการใช้แบบหลากหลายทีเดียวนั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนคนเราเป็นไงคะ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งใช่ไหมคะ เราสโลแกนนี่เราคุ้นๆอยู่แล้วนะ เป็นสุภาษิตไทยที่ดั้งเดิมมากๆนะ คือถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่แบบมีการแต่งแต้มสีสันบนใบหน้าเนี่ย หน้าเราก็จะเปลี่ยนเป็นคนละคนนะ ก็คือมีความสวยงาม โดยเฉพาะผู้หญิงบางคนเนี้ยสวยแบบสวยวันเดียว สวยวันแต่งงาน สวยมากอะไรอะไรมานี้ก็คือจากการที่เติมแต่งสีสันนั่นเองนะคะ แต่ว่าการเติมแต่งสีสันที่ดีอย่างที่บอกคือมันจะต้องปลอดภัยด้วย แล้วก็มีการบำรุงพร้อมๆกันด้วยนะคะ ซึ่งแอสนี่ให้คุณได้นั่นเองนะคะ เพราะอย่างคนนี้เป็นไงคะ การก็คือก่อนแต่งเป็นไงคะ ตอนแต่งก็สวยนิดนึงนะคะ แต่พอแต่งแต่งแต้มสีสันแล้วก็สวยมากขึ้นใช่ไหมคะ อันนี้ดังรูปนี้ค่ะ ก็คือสวยเป็นคนละคนเลยทีเดียวนะคะ อย่างน้องคนนี้นะคะ ก็ ไม่แต่งก็เป็นแบบเป็นสาววัยรุ่นธรรมดานะ หน้าตาจืดๆนะ แต่พอแต่งเป็นไงคะ ก็สวยแบบ อะไรเซ็กซี่นะคะ แล้วก็ดูจากกรอบหน้าแรกๆก็คือก่อนแต่งเป็นไงหน้าก็คือแบบมีความบานเล็กน้อย หน้าใหญ่นิดนึงนะคะ แต่พอมีการแต่งก็คือมีการ shading contouring ต่างๆนะ ทำให้ปรับเขาเรียกปรับมิติหน้าให้มีความแบบเป็น V shape มากขึ้นจากการที่เราแต่งเติมแต่งหน้านั่นเองนะคะ นั่นเอง โครงสร้างของคนเราก็จะมีเขาเรียกมีการแบ่งเป็นก็คือแบ่งเป็นส่วนนะคะหัวสามส่วนด้วยกันก็คือมีส่วนบนกับส่วนส่วนด้านหน้านะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นสรีระของแต่ละคนซึ่งมีความสมดุล แต่ว่าคนเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็คือโครงหน้าเนี่ยจะไม่เท่ากันทั้งสองด้าน ด้านด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนั่นเองนะคะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากโครงสร้างนะคะ การเจริญเติบโตต่างๆนะ ก็ ก็คือมันก็ทำให้หน้าบางส่วนเนี่ยไม่เท่าเทียมกันเนาะ อย่างบางคนบอกเขียนคิ้วข้างนึงเป็นแบบนึง อีกข้างนึงเป็นแบบนึง แต่เวลาดูรวมๆแล้วสวยนะคะ ก็คือเป็นการโครงสร้างเป็นมิติของหน้าเองนะ แต่ถ้าการ เราได้แต่งหน้านะทำให้หน้าเราเนี่ยก็คือมีการสมดุลที่มากขึ้น มีการแบบแก้นะคะ แก้จุดบกพร่องของหน้าเราเนี่ยให้ดีมากขึ้นนั่นเองจากการที่เราแต่งแต่งเติมสีสันบนใบหน้าของเรานั่นเองนะคะ แล้วหน้าของโครงสร้างของคนเราเนี่ยทั้งหมดสี่รูปแบบด้วยกันนะคะ เพราะแต่ว่ามันจะเป็นแบบหน้าแบบผสมผสม ไม่ใช่ว่าหน้าคนนี้แบบนึงแบบบางคนก็หูหน้าเป็นหน้ากลม กลมเลยอย่างเดียวไม่มีนะ เพราะว่าถ้ากลมเดียวไปไงคะ เติมจุดแต่นั้นก็เป็นซาลาเปาไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็จะมีความผสมผสาน บางคนก็หน้ากลมจะหน้าผากแคบบ้าง บางคนหน้าผากกว้างบ้างอะไรเงี้ยนะคะ บางคนก็ หน้ารูปสี่เหลี่ยมนะคะแต่ก็ไม่ได้เหลี่ยมแบบเหลี่ยมเป็นบล็อกเลยก็มีผสมผสานไปอย่างนี้นะคะแล้วก็บางคนก็รูปหัวใจก็คือเป็นไงก็คือคางเล็กเนาะไอ้เพ หน้าผากเล็กนะคะหน้าแหลมอะไรเงี้ยนะคะรูปเพชรก็เช่นเดียวกันก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆเพชรนะแต่ว่าไม่ใช่บางคนก็ไม่ได้ว่าเหลี่ยมแบบอย่างเดียวเลยก็จะมีการผสมผสานแต่หน้าที่สมดุลก็คือหน้าแบบเป็นหน้าวงแบบวงรีอะไรเงี้ยหน้าไข่แบบบางคนก็เรียกว่าบางคนเวลาเรียกไข่ห่านนะหน้าแบบหน้าเป็นรูปไข่ยาวๆแล้วก็คางแหลมๆอะไรเงี้ยก็คือจะมีความสวยนะแต่ว่าโดยปกติของคนเราน้อยคนที่จะสวยแบบวงรีใช่ไหมคะก็ต้องมีการเขาเรียกว่าแต่งแต้มสีสันแล้วก็มีการแบบทำ contouring ทำให้หน้าเรามีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะจากการที่เราได้แต่งหน้าอย่างถูกต้องนะคะนั่นเอง ดังนั้นเราต้องมีอุปกรณ์ค่ะอุปกรณ์ในการให้ได้แต่งแต้มนะคะเป็นแบบเป็นมืออาชีพในการคือเรามีเครื่องสำอางดีๆนะคะแต่ว่าเราไม่มีแปรงคุณภาพสูงเราก็จะทำให้เราแบบอาจจะแต่งหน้าได้ระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเรามีชุดแปรงนะคะก็คืออย่างแอสนี่เราเนี่ยก็จะมีชุดแปรงแต่งหน้าแบบ professional เลยก็คือสิบหกชิ้นนะคะหรือว่าแบบสิบสี่แบบสิบเอ็ดชิ้นก็เป็น professional ได้เหมือนกันก็เป็นแบบขนแปรงที่มาจากธรรมชาตินะคะทั้งหมดทั้งสิ้นเลยทีเดียวซึ่งจะทำให้หน้าเราไม่ระคายเคืองแล้วก็ เราสามารถแต่งแต้มแบบเป็นมืออาชีพได้นั่นเองนะคะ และนะคะยังมีอุปกรณ์เพิ่มเติมเช่นนะคะก็ต้องมีตัวมีดโกนกันคิ้วด้วยเพราะว่าเป็นไงคะบางคนคิ้วเยอะเกินนะคะบางคนคิ้วน้อยเกินนะคิ้วเยอะก็ต้องเอาออกอะไรที่เกินต้องเอาออกนะคะอันอันไหนที่แบบอย่างบางคนก็อ่ะใช้แหนบถอนนะก็สมมตินิดๆหน่อยๆก็ใช้แหนบถอนได้นะแต่ว่าถ้าเยอะก็ใช้ใช้มีดโกนกันคิ้วเลยนะก็มีที่ตัดขนตาหรือว่าบางคนคิ้วแบบยาวเกินก็ใช้กรรไกรตัดเล็มไปเงี้ยแล้วก็มีกระดาษทิชชู่มีไม้อ่าไม้พันสำลีหรือ cotton bud เนาะแล้วก็มีฟองน้ำด้วยมีพับแบบ ตีอ่าเขาเรียกว่า แต่งแต้มแป้งฝุ่นลงไปนะหรือว่าเป็นกลบเหลาดินสอแต่ว่าตอนนี้อาจจะเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งดินสอเขียนคิ้วก็ไม่ค่อยได้ใช้แบบกบแล้วก็เป็นแบบหมุนๆอะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนั่นเองนะคะก็คือเป็นอุปกรณ์ประมาณหนึ่งพอสังเขปเนาะนะคะแต่ว่า อุปกรณ์พร้อมแล้วนะแปรงเรามีแล้วนะแต่ว่าถ้าเราไม่มีการเรียกว่า เราบางคนบอกมีแปรงแล้วแต่ยังแต่งหน้าไม่เป็นเราก็ต้องเข้าคอร์สการเรียนรู้ต่างๆทำให้เราก็คือมีการฝึกแล้วพอเข้าคอร์สเสร็จเอามาฝึกอะค่ะฝึกบ่อยๆจะเกิดทักษะในการแต่งแต้มสีสันที่เก่งมากขึ้นเรื่อยๆนะวันแรกอาจจะแต่งไม่เก่งแต่ว่าแต่งไปแต่งมาอาจจะเก่งมากขึ้นเองนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสำหรับ ขั้นตอนสำหรับการแต่งหน้าแบบถูกวิธีนะคะที่คนแบบคนส่วนใหญ่จะนิยมใช้แบบนี้แต่ว่าถ้าแบบเราที่แบบเป็น professional แล้วนะเราก็สามารถสลับไปมาได้นิดหน่อยนะคะนั่นเองนะคะก็มีอะไรบ้างนะคะขั้นตอนการแต่งหน้าก็อันดับแรกเราต้องเตรียมผิวก่อนนะคะให้สะอาดนะคะแล้วก็บำรุงผิวหน้านะก็อย่างเป็นสมมติเราเป็นเวลากลางวันใช่ไหมเราก็ก่อนที่เราจะแต่งตอนเช้าแต่งหน้าไปทำงานเลยนะคะเราก็ล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็ทาครีมบำรุงกลางวันนะคะก็คือ Timeless Skin Youth เอ เอ็ม นั่นเองนะคะพอ บำรุงเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องกันคิ้วกันคิ้วให้สวยงามนะคะปรับสภาพผิวด้วย base รองพื้นแล้วก็อันที่สี่ก็คือการลงครีมรองพื้นต่างๆนั่นเองนะคะห้าก็คือการแก้ไขรูปหน้าหรือการทำ contouring อย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังเนาะใครหน้าบานก็หุบก็คือเหลาให้มันเล็กลงหรือว่าใครดั้งน้อยก็ทำให้ดั้งโด่งขึ้นอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะและนะคะอ่าแล้วก็ลงแป้งฝุ่นนะคะ อันดับถัดมาก็คือเขียนคิ้วนะคะ แล้วก็อันที่แปดคือการแต่งสีบริเวณเปลือกตาด้วยอายแชโดว์นั่นเองนะคะถัดมาคือเขียนขอบตาทั้งบนและขอบตาล่างก็จะทำให้ดวงตาของคนกลมโตและสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะและนะคะมีการปัดแก้มด้วยก็คือใช้ blush on นั่นเองนะคะแล้วก็ทาลิปสติกถัดมาสุดท้ายคือการดัดขนตาและการปัดมาสคาร่านะคะเพียงเท่านี้ค่ะหน้าของคุณก็จะแบบสวยเป็นคนละคนทีเดียวนะแล้วก็เพิ่มความมั่นใจในแต่ละวันของผู้หญิงอย่างเรานั่นเองนะคะ อันดับแรกที่เราจะรู้จักของสินค้าในกลุ่มแอสนี่ที่จะบำรุงผิวพรรณเราพร้อมกับการทำให้แต่งแต้มสีสันบนใบหน้าของเรานะก็คือแอสนี่นะคะ Sebum Control Primer นั่นเองนะซึ่งตัว Sebum Control Primer ตัวนี้ก็คือช่วยนะคะแต่งแต้มนะทำให้หน้าเราเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ช่วยกระจายแสงด้วยนะคะแล้วก็ปรับสภาพผิวหน้านั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณสมบัติของแอสนี่ Sebum Control Primer นะคะปราศจากน้ำมันก็คือไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ต้องกลัวว่าโหเดี๋ยวมันจะเหนียวอะไรเงี้ยแล้วเนื้อมันเป็นเนื้อซิลิโคนได้จากนะคะซิลิโคนจากธรรมชาตินั่นเองนะคะที่เข้าไปนะคะก็คือเหมือนกับประมาณถ้าถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับเราฉาบหน้าให้เรียบขึ้นบางคนหน้าไม่ค่อยเรียบมีร่องแบบมีรอยมีแบบ รอยตีนกาหรืออะไรเงี้ยค่ะหรือว่าหน้าเป็นสิวแล้วก็แกะสิวเป็นร่องหรือว่ารูขุมขนกว้างอย่างเงี้ยพอเราใช้ Sebum Control Primer ไปคะหน้าเราก็จะเรียบเนียนมากขึ้นและตัวนี้ก็ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นและกระจายแสงด้วยนะแล้วก็ควบคุมความมันระหว่างวันได้อีกด้วยเพราะว่ามีส่วนผสมจากธรรมชาติหลากหลายชนิดนะคะทั้ง ตัวสารสกัดจากรากอิมพอราอมพอราต้านั่นเองนะซึ่งทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็มีอาร์ติโชกด้วยนะแล้วก็ยังมีซิลิโคนอย่างที่บอกชื่อว่าเป็นเนื้อบางเบาช่วยฉาบให้ผิวเราเรียบเนียนมากขึ้นนั่นเองนะแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นด้วยแล้วก็ยังมีซิลิก้าควบคุมความมันความมันส่วนเกินบนใบหน้าเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้เวลาเราเติมสีสันลงไปใบหน้าหรือว่าลงรองพื้นเนี่ยก็จะไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าไม่วอกไม่ลอยนั่นเองนะคะ ถัดมาเราก็ใช้นะคะตัวรองพื้นแบบแท่งนะคะตัวนี้ก็คือ ซี ซี Stick นั่นเองนะ ซี ซี Stick ดียังไงนะคะก็คือหนึ่งเลยสะดวกดีมากพกพาสะดวกไม่ต้องกลัวแตกนะคะเป็นแท่งๆค่ะลิปสติกแท่งโตนะแล้วเวลาใช้ก็ใช้ง่ายนะคะแค่เพียงป้ายๆแล้วก็เกลี่ยง่ายๆก็สามารถเรียบเนียนนะคะแล้วก็หน้าก็คือผ่องใสด้วยด้วยด้วยตัว ซี ซี Stick นั่นเองนะคะอันนี้ ซี ซี Stick มีนะคะ สารป้องกันแสงแดดด้วย เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกนั่นเองนะคะที่ก็คือทั้งสวยทั้งป้องกันแสงแดดไปในครั้งเดียวทีเดียวนั่นเองนะคะปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนนะคะแล้วก็ปกปิดพวกริ้วรอยต่างๆด้วยจากแสงแดดนะคะแล้วก็ช่วยต้านสละที่สำคัญคือช่วยยกกระชับด้วยคือใช้ครีมรองพื้นแต่ว่ายกกระชับได้ด้วยนะเพราะอะไรเพราะว่ามีส่วนผสมที่ได้จากสารสกัดจากโอลิโกแซคคาไรด์จากรากซิโครีตัวนี้นะหรือว่าชื่อทางการค้าเรียกว่า เทน อัพ นั่นเองนะคะ ตัว Ten Up ตัวนี้ก็คือเป็นสมบัติในเรื่องของการกระตุ้นกระตุ้นคอลลาเจนนะคะยกกระชับหน้าแบบประมาณรองพื้นปุ๊บยกกระชับพร้อมกันในทีเดียวทำให้หน้าของคุณก็เด้งด้วยนะคะเพราะมีคอลลาเจนนั่นเองนะคะกระตุ้นคอลลาเจนให้มีการสร้างมากขึ้นแล้วก็ช่วยไม่ให้เกิดริ้วรอยหรือว่าต่อต้านเกิดการเกิดริ้วรอยนั่นเองนะจากการใช้ ตัวรองพื้น ซี ซี Stick นั่นเองนะคะแล้วยังทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นด้วย ด้วยส่วนผสมที่ได้จาก ชื่อว่าน้ำผึ้งผสม marine glycogen นะคะที่ได้จากประเทศสเปนนะซึ่งพอเราใช้อย่างแบบต่อเนื่องนะเพียงแบบแป๊บเดียวอะหน้าเราก็จะมีความชุ่มชื้นมากขึ้นถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมที่ช่วยลดการสร้างเม็ดสีผิวนะคะคือจะมีสารตัวหนึ่งที่ ที่ได้มาจากนะรากของ Boswellia diffusa นะคะตัวนี้ก็จะยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ชื่อว่าไทโรซิเนสเอนไซม์ไทโรซิเนสตัวนี้เป็นเอนไซม์ที่กระตุ้นการสร้างเม็ดสีผิวหรือว่าเอนไซม์อา เม็ดสีผิวเมลานินนั่นเองนะคะตัวนี้เอนไซม์ไทโรซิเนสสร้างน้อยลงผิวก็ค่อยๆกระจ่างใสขึ้นพวกจุดด่างดำก็จะค่อยๆจางหายไปแค่เพียงใช้ครีมตัวรองพื้น ซี ซี Stick นั่นเองนะคะ และยังมีตัวลดอาการอักเสบด้วยแล้วก็มีวิตามิน อี ด้วยนะคะทำให้ผิวเราเนียนใสนั่นเองนะคะและสำคัญยังมีสารป้องกันแสงแดดนะช่วยก็คือช่วยดูดซับแสงแดดไม่ให้ดูดให้ให้แสงแดดเข้าสู่ร่างเข้าสู่ผิวหน้าเราหน้าเราก็จะไม่หมองคล้ำแล้วก็ไม่แสบร้อนนั่นเองจากการที่เราได้ใช้ ซี ซี Stick นั่นเองนะแล้วก็ยังมีสารตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้เกลี่ยง่ายไปอีกนะหูแบบช่วยไปทุกวิถีทางนะแต่ว่าถ้าคือจริงๆแล้วการเกลี่ยการเกลี่ยบางที มันก็เกลี่ยง่ายอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้ยังมีสารที่ช่วยให้เกลี่ยง่ายไปอีกนะทำให้ผิวของคุณก็คือชุ่มชื้นพร้อมกับการบำรุงไปในตัวทีเดียวนะ ถัดมาพอเราลงรองพื้นเสร็จเป็นไงคะเราก็ลงด้วยแป้งฝุ่นนะคะแป้งฝุ่นก็คือ แอสนี่Loose Powder นะคะก็จะมีสองเฉดสีด้วยกันนะคะก็คือสีอ่าริลลี่นะคะก็คือสำหรับคนที่ผิวอ่าค่อนข้างขาวอ่ะประมาณผิวอย่างนี้ก็ได้นะก็หรือว่าไม่หรือว่าคนที่แบบ ผิวสีค่อนข้างคล้ำอ่ะก็คือใช้แป้งเป็นแป้งเบอร์สองอะไรเงี้ยก็ใช้สี Hammer แทนนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยก็คือเราใช้ทั้งทั้งตัว ซี ซี Stick แล้วก็ตัว Loose Powder ตัวเนี้ยบางคนบอกว่าทำไมตอนทาครั้งแรกรู้สึกว่าหน้ามันขาวๆพิแบบขาวลอยๆแต่ไม่ต้องกลัวนะมันไม่วอกเพราะว่าพอผ่านไปสักแป๊บหนึ่งอะค่ะพอเราแบบแต่งหน้ากำลังเสร็จเลยเนี้ยหน้ามันจะมันจะแบบเนียนแล้วก็ปรับพอดีนะหน้ามันจะไม่ลอยไม่วอกนะสบายใจได้เลยทีเดียวแล้วก็ผ่องด้วยนะนั่นเอง หรือบางคนจะใช้ตัวนี้ก็ได้ค่ะสำหรับเติมระหว่างวันนะคะก็คือตัว แอสนี่ Patty Foundation Complex นะคะเป็นแป้งผสมครีมรองพื้นเป็นแป้งอัดแข็งนั่นเองนะซึ่งตอนนี้ก็คือป้องกันแสงแดดได้ถึงสามสิบเท่าเหมือนกันก็คือ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกเหมือนกันนะคะแล้วก็มีทั้งหมดสองเฉดสีด้วยกันสำหรับคนผิวขาวก็เป็นสี Ivory นะคะหรือว่าถ้าผิวเข้มขึ้นมาก็เป็นสี Honey ก็จะเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะก็สำหรับ ใช้ในการเขาเรียกว่าเติมระหว่างวันหรือว่าใช้แบบแปะบางคนบอกไม่ชอบใช้อ่ะไม่ชอบใช้รองพื้นก็ใช้ตัวนี้เลยก็ได้ก็แล้วแต่ถนัดเนาะก็ได้หมดเลยนะแล้วตัวเนี้ยเป็นเนื้อแบบ ประมาณว่า คือมันเป็นความเนียนเนียนมากอะค่ะแล้วก็ใช้นิดเดียวเองนะคะแตะเบาๆนะใช้ใช้เขาเรียกฟองน้ำที่เขาให้มานะแตะเบาๆแล้วก็แตะแตะบนใบหน้านะเพียงเท่านี้ก็จะเรียบเลยนะคะแต่ถ้าเอาแบบอย่างที่บอกคือถ้าเนียนปิ๊กระหว่างแบบตั้งแต่เช้าถึงค่ำแนะนำใช้ ซี ซี stick กับตัวแป้งแล้วก็ตัวนี้เติมระหว่างวันก็จะแบบเป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวนี้อาจจะแบบได้ประมาณนึงอะไรเงี้ยนะเพราะว่ามันอาการยึดเกาะอะไรเงี้ยมันก็จะรองลงมานิดนึงนะคะแต่ก็ต้องอาจต้องต้องเติมระหว่างวันบางคนบอกไม่ชอบเพราะว่ากลัวว่ามันจะหนาเกินไปอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้สบายใจได้คือความแบบไม่ไม่มีความหนาเลยคือแบบบางเบามากๆทีเดียวแล้วก็มีส่วนผสมจากอ่าเขาเรียกว่าธรรมชาติหลากหลากหลายชนิดเลยค่ะที่ช่วยกันก็คือทั้งทำให้หน้าเนียนใสแล้วก็แล้วก็ทำให้หน้าคุณกระจ่างใสด้วยนะด้วยส่วนผสมที่ได้จากแพลงก์ตอนทะเล นะคะจากฝรั่งเศสแล้วก็มีสารสกัดโพลิเมอร์จากแพลงก์ตอนเหมือนกันนะคะช่วยควบคุมความมันด้วยแล้วก็ลดการอักเสบได้ด้วยนะคะแล้วที่สำคัญยังมีสาหร่ายทะเลและเกลือทะเลด้วยทำให้หน้าคุณมีออร่านะ bling bright นะคะนั่นเองแล้วยังมีตัวเพิ่มความชุ่มชื้นด้วยก็คือสารสกัดจากน้ำผึ้งผสม marine glycogen นั่นเองที่มีอนุภาคขนาดเล็กมากๆเลยทีเดียวนะช่วยก็คือทำให้ผิวของคุณชุ่มชื้น ตลอดแบบยาวนานนั่นเองนะคะ แล้วยังมีน้ำแร่แล้วก็มีวิตามินอ ีด้วยนะคะก็คือแบบ แค่แป้งแป้งผสมครีมรองอ่าผสมแบบรองพื้นนะคะก็แบบหน้าบำรุงแบบฉ่ำวาวนะไปเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ ถัดมาสำหรับคนที่มีปัญหาอ่าก็คือหรือว่าการแต่งหน้าแบบเป็น professional นิดนึงนะก็มีการทำ contouring ถ้าแบบทำมันนิดหน่อยๆก็อาจจะทำแบบเฉดทำเฉดอ่าน้ำจมูกนิดนึงทำให้แบบมีดั้งเพราะบางคนแบบ คนเอเชียบ้านเราเป็นไงคะบางทีดั้งมันไม่ได้โด่งอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากจะแบบให้ดั้งแบบโด่งขึ้นมานิดนึงก็ทำ contouring โดยในบริเวณอ่าตรงนี้ตรงตรงจมูกเนี่ยค่ะก็คือ จุดไหนนะคะที่ต้องการ ให้เขาแบบเด่นขึ้นมานะก็ใช้นะคะอาจจะใช้อายแชโดว์สีอ่อนก็คือสีขาวหรือว่าสีวานิลาหรือว่าสีแบบ เหลือบๆอะไรเงี้ยนะที่อยู่ในตลับอายแชโดว์เนี่ย นะคะก็คือสามารถเขาเรียกว่าเป็นไปอยู่ตรงบริเวณที่เราต้องการเน้นเช่นอ่ะตรงดั้งจมูกตรงนี้นะหรือว่าตรงหน้าผากให้มันโด่งมากขึ้นหรือว่าบางคนคางสั้นก็คือระบายตรงบริเวณคางหรือว่าใต้ตาอย่างเงี้ยตรงโหนกตรงโหนกคิ้วก็ใช้สีอ่อนอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังเนาะก็ทำให้มีความเด่นมากขึ้นแล้วก็บริเวณไหนที่ต้องการแบบอำพรางให้มันเล็กลงเช่นหน้าบานอะไรเงี้ยก็ทำให้ระบายตรงนี้นะคะก็โดยใช้นะคะแป้งนะคะ สีฮันนี่ก็ได้สำหรับคนผิวขาวใช้แป้งแป้งสีเข้มนะคะในการแบบมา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 ทาบริเวณนี้นะคะทำให้หน้าเรามีกรอบหน้ามากขึ้นและหน้าเราจะดูเรียวเล็กลงนั่นเองนะคะหรือว่าใช้นะสีน้ำตาลในตลับอายแชโดว์ก็ได้ในการปรับใช้และทำให้หน้าของคุณก็คือมีเฉดมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะคะจากการที่เราได้ใช้ในการทำ contouring นั่นเองนะคะ นี่ค่ะพอเอาออกก็แบบถ่ายรูปมาก็แบบหน้าคุณจะแบบมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะคะ และนะคะใช้อายแชโดว์นะ ในการแต่งแต้มดวงตาคู่สวยของคุณนะให้มีมิติแล้วก็มีความสวยวาวมากขึ้นนั่นเองนะคะ อ่าอย่างในแอสนี่ก็จะมี Ultima Set ที่แบบอันนี้ดีมากๆเลยทีเดียวนะก็คือประมาณเซตเดียวพกพาไปไหนก็ได้นะก็คือได้หมดเลยมีทั้งแป้งนะแป้งก็คือแป้งที่ทาหน้านะคะแล้วก็ยังในตลับเดียวแล้วก็ยังมี มี blush on ด้วยแล้วก็มีอายแชโดว์นะสีออกเฉดชมพูนะคะ อย่างสีวานิลาในดัดน้อยก็ช่วยทำทำ shading ได้หรือว่าแต่งหน้าแต่งตาได้นั่นเองนะคะได้หมดเลยทีเดียวก็คือตัวนี้ก็ผสมมีส่วนผสมจากสารสกัดจากรำข้าวแล้วก็มีน้ำผึ้งจาก marine glycogen แล้วก็มีวิตามินอีต่างๆน้ำมันปาล์มต่างๆที่ ก็คือทั้งสวยด้วยแล้วก็มี glitter น้อยๆนะพอแบบประมาณนึงนะทำให้แบบพอสวยวิบๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ทำให้ผิวของคุณเนี่ย มีการบำรุงไปพร้อมกันในการแต่งแต้มสีสันเปลือกตาคุณแบบไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวทาแล้วมันจะเหี่ยวหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าตามท้องตลาดทั่วไปทีเราไม่รู้ไงแต่ตัวเนี้ยมีส่วนผสมจากธรรมชาติหลากหลายชนิดที่บำรุงเปลือกตาคุณไปด้วยพร้อมกันทีเดียวในการแต่งแต้มดวงตาของคุณเองนะคะแล้วก็ถัดมาก็คือมี อายแชโดว์นะเป็น palette Stella Set นะคะตัวนี้ในตัว Stella Set ตัวนี้ก็มีทั้งหมดเจ็ดสีด้วยกันนะคะซึ่งสามารถแต่งตาได้นะคะระบายทำแบบระบายคิ้วได้นะคือเราใช้ดินสอนะเขียนคิ้วโค้งคิ้วไว้แล้วก็ใช้แปรงหัวตัดที่อยู่ในเซตสิบเอ็ดชิ้นหรือว่าสิบหกชิ้นหรือว่าเป็นแปรงที่เป็นแปรงแบบพกพาก็ได้ที่เป็นแบบหัวตัดนะสำหรับระบายคิ้วก็แต้มสีน้ำตาลผสมกันสองสีแล้วก็เกลี่ยนะคะคือใช้นะมาก็คือที่บริเวณคิ้วทำให้คิ้วคุณก็คือชัดเจนมากขึ้นแล้วก็อยู่ได้ทั้งวันนั่นเองนะคะสวยงาม แล้วก็มีส่วนผสมที่ได้จากธรรมชาติหลากหลายชนิดเหมือนกันนะคะแล้วก็มียังมีสีน้ำเงินด้วยนะคะที่อยู่ในตลับนี้สวยมากๆทีเดียวนะคะแล้วก็มี สีดำอ่ะประมาณคือแต่งได้แบบทุกเฉดเลยในตลับ Stella Set นั่นเองก็คือสามารถทั้งได้ทั้งลุคแบบลุคกลางวันลุคกลางคืนได้หมดเลยนะเป็นแบบออกงานราตรีก็ได้นะก็คือแบบเป็น smoky eye ก็ได้แล้วแต่แต่ว่าการที่เราจะแต่งเก่งแต่งเป็นเนี่ยเราก็ต้องมีทักษะในการแต่งเช่นไปเข้าคอร์สต่างๆหรือว่าเราก็คือเอาไปฝึกที่บ้านนะฝึกบ่อยๆเดี๋ยวเราก็จะเราก็สามารถใช้ตัวเซตตัวนี้ได้อย่างแบบคล่องแคล่วว่องไวนั่นเองนะคะแล้วก็มีส่วนผสมอย่างเหมือนเดิมนะคะก็คือมีสาหร่ายทะเลด้วยมีเปลือกจากต้นแอสแปรนตัวนี้ดีมากเลยก็คือประมาณว่าช่วยกำจัดเชื้อแบคทีเรียไปอีกนะก็คือประมาณไม่ต้องกลัวว่าใช้แล้วจะคันจะอะไรคือมันช่วยได้ช่วยเรื่องของการยับยั้งเชื้อได้ด้วยแล้วก็ทำให้อ่า ผิวของคุณชุ่มชื้นด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกมีน้ำผึ้งมาผสม marine glycogen ที่ ปล่อยพลังงานทำให้ผิวคุณชุ่มชื้นตลอดเวลานั่นเองนะคะถัดมาก็คืออายแชโดว์อีกเฉดนึงก็คือ Desire ตัวนี้ดีมากนะคะสำหรับคนที่แบบอชอบแบบแต่งหน้าโทนแบบหวานๆหรือว่าเบาๆอะไรเงี้ยเพราะตัวนี้มันจะมี glitter เบาๆนะคะแล้วก็เป็นเฉดแบบชมพูชมพูน้ำตาลม่วงอะไรเงี้ยที่แบบสวยมากๆทีเดียวนะแล้วก็มีส่วนผสมที่ได้จากธรรมชาตินะคะเหมือนกันก็คือมีสาหร่ายเหมือนกันแล้วก็มีก็คือเหมือนกันเลยส่วนผสมเหมือนกันเลยแต่ว่าสีสันอาจจะมีการแตกต่างกันแต่ว่าสารบำรุงเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยที่ทั้งสวยด้วยแล้วก็แต่งแต้มแบบบำรุงไปในพร้อมกันทีเดียวนะคะ ถัดมาคือพอเราแต่งตาเสร็จเป็นไงคะเราก็ไป blush on นะคะ blush on เมื่อกี้เราก็ต้องใช้บริเวณก็คือเวลาเราแบ่งหน้าเราเป็นหกส่วนไอ้สามส่วนนะสามส่วนตรงนี้นะสามส่วนสามส่วนใช่ไหมแล้วก็ด้านนี้เสร็จแล้วตรงนี้ค่ะเราต้องปัดก็คือต้องปัดบริเวณนี้นะคะสีนี้ก็คือเป็นสีที่แบบสีมาการองนะคะ blush blush on สีมาการองซึ่งเป็นสีสวยมากๆนะเป็นชมพูอมส้มนิดๆนะแต่ว่ามันจะสีเจิดมากอะแล้วก็สีแบบประมาณพอพอปัดปุ๊บเป็นวัยรุ่นสิบห้าเลยทีเดียวมาสิบห้าอีกครั้งอะไรประมาณนี้นะคะสวยงามนะคะเป็นสีแบบ สีที่ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยทีเดียวนะคะถ้าบางคนชอบแบบสีแจ่มๆหน่อยก็ปัดเยอะนิดนึงนะคะแต่ถ้าบางคนชอบแบบบางๆก็ปัดเบาๆก็จะแบบดูแลดูสุขภาพดีนั่นเองนะคะมีส่วนผสมจากนะคะจากน้ำมันสกัดจากรำข้าวนะช่วยเรื่องของทำให้ผิวขาวใสมากขึ้นนะป้องกันแสง ยู วี และอาการอักเสบได้นะคะมีสารสกัดจากมะม่วงแอฟริกาด้วยนะทำให้ผิวชุ่มชื้นมีคาโมไมล์ลดการอักเสบนะมีน้ำแร่จากน้ำทะเลน้ำลึกนั่นเองนะที่ช่วยกันเขาเรียกว่าทำให้ผิวคุณเนี่ยกระจ่างใสแค่ blush on นั่นเองนะสวยงามทีเดียว พอเรา blush on เสร็จแล้วเป็นไงคะทาลิปสติกกันค่ะนะลิปสติกก็จะมีนะคะสามเฉดสีด้วยกันนะคะก็มีสี พี หนึ่ง พี สอง และ พี สาม นะแล้วก็มีสีแบบเป็นไม่มีสีก็คือเป็นลิปกลอสนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสีเนี่ยก็จะมีสามเฉดสีเป็นสีสีแดงนะสีแดงแบบสีแดงสวยมากนะคะสีแดงแบบสีแดงอ่าเขาเรียกว่าสีแดงเลือดนกก็ได้นะสดๆนะก็คือประมาณว่า ประมาณว่ามองไกลๆก็สวยเอาประมาณนี้ดีกว่าเห็นแต่ไกลเลยทีเดียวนะแล้วก็มีพีสี พี สอง ก็คือสีแบบน้ำตาลอ่ะสีแดงน้ำตาลซึ่งเป็นสีแบบธรรมชาติมากๆสำหรับคนที่ไม่ชอบสีแบบสีเข้มมากแล้วก็สีเป็นธรรมชาติมากก็สี พี สอง นั่นเองนะคะแล้วก็สี พี สาม ก็เป็นสีแบบ อ่าสีแดงนะคะแบบอมอมอมน้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มหรือว่าผสมชมพูนิดนึงเป็นแบบคล้ายๆชมพูมะเหมี่ยวประมาณนี้นะก็สีสวยเหมือนกันนะทั้งหมดสามเฉดสีซึ่ง ลิปสติกไม่ใช่เพียงแค่ทาให้สวยอย่างเดียวแต่ว่าในลิปสติกส่วนผสมของแอสนี่นะ แอสนี่ตัว Pactive Lip Rouge ตัวเนี้ยทั้งสามเฉดสีนะมีส่วนผสมที่นะคะได้จากนะคะสารสกัดที่ได้จากฝรั่งเศสนะชื่อว่าเพอร์ Portulaca pilosa นะคะตัวนี้ก็คือช่วยกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็กระตุ้นการเติม hyaluronic acid นะคะสารที่ ไฮยาคืออะไรก็คือเป็นน้ำอยู่ใต้ผิวเราเป็นการพยุงผิวเราไม่ให้หย่อนคล้อยเวลาเราทาลิปสติกนะของแอสนี่นะเป็นไงคะก็เหมือนกับเราได้เติมเหมือนเราเปรียบเปรียบเทียบเหมือนเราไม่ได้ไปฉีดฟิลเลอร์ที่ปากอ่าประมาณนี้ปากเราก็จะอิ่มสวยนะแล้วก็มีความเขาเรียกว่าฟูขึ้นมาแล้วก็พวกร่องปากต่างๆเนี่ยก็จะถูกแบบปกปิดไปได้แล้วแล้วก็พวกจุดด่างดำต่างๆเนี่ยก็จะแบบปกปิดไปได้หมดเลยแล้วก็ชุ่มชื้นด้วยนั่นเองนะคะและสำคัญคือใช้แล้วปากไม่คล้ำไม่ดำนะแล้วก็พร้อมบำรุงไปในตัวทีเดียวนั่นเองนะคะ ปากจะอวบอิ่มแล้วก็มีสารสกัดที่ได้จากน้ำมันออร์แกนด้วยที่ทำให้ผิวเรานะชุ่มชื้นยาวนานนั่นเองนะคะ และยังมีสารต้านอิสระและมีวิตามินอีด้วยคือทาสีสันสวยงามที่ปากแล้วยังบำรุงชุ่มชื้นไปอีกนั่นเองนะคะแล้วก็ปากไม่เหี่ยวด้วยนะคะ ถัดมาคืออย่างเมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วก็คือชุดแปรงนะชุดแปรงหมดมีหมดสามเซตด้วยกันนะเซตเซตใหญ่สุดก็คือเซตสิบหกชิ้นนะส่วนเซตที่สองคือแอสนี่ชุดแปรงแต่งหน้าชุดสิบเอ็ดชิ้นนะมีอะไรบ้างนะคะก็คือเป็นแปรงด้ามยาวที่มีแปรงปัดแป้งที่ที่ได้ขนตัวขนขาวๆเนี่ยนะคะแปรงสีขาวเนี่ยได้มาจากขนแพะจากธรรมชาติเลยเวลาเราสัมผัสที่หน้าเราเนี่ยเป็นแปรงปัดแป้งที่แบบนุ่มมากนะคะไม่ระคายเคืองแล้วก็ทำให้หน้าเราเนี่ยมีการปัดแป้งได้แบบ กำลังดีนะคะนั่นเองแล้วก็อันที่สองคือแปรง blush on นะคะเป็นแปรงลักษณะพุ่มที่แบบเฉียงๆนิดนึงนะได้มาจากขนม้าเป็นแปรงสีน้ำตาลตรงนี้นะคะอันที่สองนะ ก็ก็ถ้าเราใช้แปรง blush on ที่จากจากสังเคราะห์จากแบบทั่วๆไปเป็นไงคะมันก็จะทำให้เสียดสีอ่ะเกิดเป็นฝ้าเกิดเป็นอะไรจุดด่างดำได้แต่ตัวนี้ปลอดภัยนะคะเพราะว่าเป็นจากธรรมชาติคือแปรงปัดแก้มที่ได้จากขนม้านั่นเองนะคะแล้วก็มีแปรง contour ที่อย่างที่บอกคือทำให้หน้าคนมีมิติมากขึ้นเองนะคะ มีแปรง contour ที่สี่คือแปรงอายแชโดว์สีขาวแล้วก็แปรงอายแชโดว์สีน้ำตาลอันที่ห้านะคะ อันที่หกมีแปรง smudge แปรง smudge บางคนบอกว่าเอามาทำอะไรก็คือสำหรับประมาณบริเวณหางตาหรือว่าบริเวณแบบเวลาเราทำแบบคัดเบ้าอะไรเงี้ยแบบบริเวณเส้นพับตาต่างๆเนี่ยที่เน้นตรงนี้ต้องเน้นเนี่ยก็คือใช้แปรง smudge ตัวนี้ก็จะโอเคมากทีเดียวนั่นเองนะคะถัดมาคือแปรงเขียนคิ้วที่บอกเป็นแปรงหัวตัดนั่นเอง แล้วก็อันดับต่อมาคืออันดับที่แปดถึงสิบเอ็ดเนี่ยเป็นแปรงเขาเรียกว่าเป็นแปรงแบบสังเคราะห์แบบคุณภาพสูงเพราะว่าอะไรเพราะว่าแล้วพวกพวกแปรงแต่อันดับที่แปดถึงสิบเอ็ดเนี่ยเป็นแปรงที่สำหรับใช้ลักษณะที่เครื่องสำอางที่เป็นครีมเช่นลิปสติกหรือว่าไออ่า รองพื้นต่างๆที่เป็นเนื้อครีมนะคะแต่ถ้าใช้เป็นแปรงมาจากธรรมชาติไงคะมันก็จะเป็นก้อนแต่ตัวนี้เราเป็นแปรงระดับที่แปดถึงสิบเอ็ดเนี่ยเป็นแปรงแบบสังเคราะห์ที่เป็นเกรดพรีเมียมนั่นเองนะไม่ทำไม่ทำลายคือไม่ทำลายผิวเรานั่นเองนะคะ ก็มีอะไรบ้างนะคะแปรงเขียนขอบตานะคะ แล้วก็มีแปรงอ่าแปรงลิปนะทาปากนะแล้วก็มีแปรงลงรองพื้นอันดับที่สิบนะคะอันดับที่สิบเอ็ดสุดท้ายก็คือแปรงคอนซีลเลอร์สำหรับลงคอนซีลเลอร์แบบบริเวณเน้นเช่นตรงบริเวณโหนกอ่าโหนกใต้ใต้โหนกใต้คิ้วและโหนกโหนกตรงนี้โหนกตาเนี้ยค่ะก็คือต้องใช้แบบแปรงเล็กๆนิดนึงนะในการแบบลงเน้นเน้นตรงนี้ให้แบบมันมีมิติมากขึ้นเองนะคะ และเรายังมีแปรงนะคะชุดเล็กสำหรับแต่ว่าด้ามจะสั้นนิดนึงนะจะมีพร้อมกระเป๋าเลยสำหรับพกพาไปไหนมาไหนก็คือใช้ได้เป็นมืออาชีพหรือว่าเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าไปต่างจังหวัดก็ใช้ได้เหมือนกันนะคือแปรงชุดเล็กตัวนี้นะหมดแปดรายการด้วยกันนะคะ และที่สำคัญนะในเดือนนี้นะคะในภายในสิ้นเดือนนี้นะคะถ้าคุณนะคะ ซื้อนะคะผลิตภัณฑ์แอสนี่ใดๆก็คือทั้ง cosmetic แล้วก็ทั้งนะคะกลุ่มสกินแคร์ที่เป็นของแอสนี่นะคะรวมๆกันราคาสมาชิกนะให้ได้มูลค่า หกพันห้าร้อย บาทจะซื้อแบบลงยอดก็ได้หรือแบบ บี ซี ก็คือได้เหมือนกันนะคะ ก็คือรวมให้ได้ หกพันห้าร้อย บาทคุณจะได้รับฟรีนะคะแปรงเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังสิบเอ็ดชิ้นอ่ะฟรีเลยมูลค่า หกพันห้าร้อย บาทนะคะก็คือสำหรับแบบไปแต่งหน้าแบบมืออาชีพได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะในวันที่สี่นะคะวันที่สี่เดือนเจ็ดนะคะคือในเดือนต้นเดือนหน้านี่เองนะก็จะมีคอร์สค่ะคอร์สการเรียนรู้นะคะก็คือชื่อคอร์ส train การแต่งหน้าในฤดูฝนกับแอสนี่นะเคล็ดลับก็คือสี่เคล็ดลับสำหรับแต่งหน้าแอสนี่ด้วยตัวเองให้สวยฉ่ำไม่กลัวฝนเพราะอะไรเพราะว่ามันหน้าฝนเป็นไงคะเฉอะแฉะฝนตกเปาะแปะนะแล้วถ้าเราแต่งหน้าไปดีคะหน้าเละหน้าเยิ้มนะหน้าเละหน้าเยิ้มเครื่องสำอางไม่ติดหน้านะแต่ถ้าเราเขาเรียกเรียนรู้ในคอร์สนี้เราก็จะแต่งหน้าแบบมืออาชีพแล้วก็แบบไม่น่าไม่น่ากลัวหน้าเละเทะในหน้าฝนแน่นอนนะคะและที่สำคัญคือ เรียนผ่านระบบ Facebook กลุ่มออนไลน์ เป็นไงล่ะไม่ธรรมดาใช่ไหมคะคุณก็สามารถเรียนรู้ได้ที่บ้านแต่คุณสามารถสวยเป๊ะได้เหมือนกับเรียนในห้องในห้องเรียนเลยนะคะแล้วก็เข้าคอร์สเนี่ยค่าคอร์สเนี่ยแพงมากนะคะสามร้อยบาทนะคะ คุ้มสุดๆนะสำหรับคนที่ยังแบบไม่ตัดสินใจนะก็คือลงทะเบียนนะสามร้อยบาทคุณจะรับฟรีใน แอสนี่ Sebum Control Primer ที่บอกควบคุมความมันเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังไปแล้วเนาะพร้อมกับ แอสนี่ Lip Peptide Lip Root สี่ พี สอง ฟรีเลยนะ นี่ค่ะรวมกันสองอย่างนี้มูลค่า สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทลงทะเบียนก็คือได้ได้ได้รหัสนะสำหรับเข้าเข้าอ่ามีเป็นลิงก์นะคะเข้าสำหรับคอร์สออนไลน์นะคะ Facebook ตัวนี้นะคะเพราะแล้วก็ได้ของสองชิ้นนี้นะเพียงเท่านี้คุณก็แบบสามารถพัฒนาตัวเองนะแล้วก็อย่างที่บอกคือถ้าเราทำไม่เป็นอ่ะเราก็ต้องเรียนเรียนเสร็จแล้วเรามาฝึกฝนด้วยตัวเองค่ะเราก็สามารถเป็นคนหนึ่งที่เก่งแล้วเป็น professional ในการแต่งหน้าได้และถึง อาร์ เอส นี่เนี่ยไม่ใช่แค่เพียงแค่สวยแต่พร้อมกับสารบำรุงที่มาจากแบบนานาประเทศมาจากฝรั่งเศสมาจากสเปนต่างๆนานานะที่ทำให้คุณสวยเป๊ะนะแล้วก็ บำรุงพร้อมกันในครั้งเดียวนั่นเองนะคะ และนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะแบบประมาณว่าเมื่อกี้ฟังแล้วสนใจเอ้ยเครื่องสำอางมันเป็นยังไงนะหรือว่าสินค้าอื่นนะรวมถึงเรื่องราวธุรกิจ AIMSTAR นะสามารถรับชมสดหรือว่าดูย้อนหลังได้ที่ชื่อที่ Facebook นะหรือว่า YouTube นะชื่อเดียวกันคือ MBOC Music School นะเพื่อนๆสามารถมาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเวลามีคลิปดีๆใหม่ๆนะจะได้ไม่พลาดกันนะคะแล้วพบกันในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ใจเธอมันนี้ไป